สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับพัด Madam Bannok Channel อีกละจ้ากลับมาพบมาพ้อกันกะมื้อนี้พัดได้แนวมาสู่กินจ้าและก็ได้ดอกไม้หอมๆจ้าดอกไม้หอมๆสวยๆเนาะอ่ามื้อนี้พัดได้แกงหน่อไม้มาสู่กินจ้าบ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าฟ้าว <laughs> จ้าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวานที่พัดไปเก็บตอนหน้าร้อนเนาะจ้ามื้อนี้กินข้าวจ้วย <laughs> ข้าวจ้วย กินข้าวสวยได้จ้ะกินข้าวเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังหลายจ้ะมื้อนี้ผักกับกับบ่มีมีแต่แกงเห็ดเนาะจ้ะมาจ้ะมากินข้าวนำพัดจ้ะแซ่บๆนำกันยังร้อนๆอยู่เลย กินได้บ่ดอกจ้ะมันยังร้อนอยู่สิบ่ลวกปากบ่บุนี่หน่อไม้กะหน่อไม้กระป๋องจ้าแต่ว่าเห็ดเก็บเองแล้วก็ยานางกระป๋องเนาะจ้ะมาจ้ะบ่กล้าซดพี่น้องร้อนอืมแซ่บพี่น้องจ้ะเห็ดอืมก็ข้าวเจ้าด้วยจ้ะเพิ่งปิดเตาใหม่ๆร้อนๆไอทวนๆอืมอากาศหนาวกินร้อนๆจ้ะอืมแซ่บจ้ะ อืม อืม ดอกอันนี้หอมหอมเด้อจ้ะ อืม อืม ใส่ข้าวเบียร์ข้าวเหนียวนำเด้อจ้ะเหนียว พัดบ่ได้เฮ็ดวิธีให้เบิ่งเพราะว่า เฮ็ดอัน กับข้าวพร้อมกันกับแฟนจ้ะแฟนเฮ็ดฮอทดอก <laughs> กินฮอทดอก อืม บักพริกร้อนพี่น้อง ลูกโดด อืม อืม แซ่บจ้ะ อีกสองอาทิตย์แล้วจ้ะ พัดจะพาขึ้นเหนือ พัดจะพาไปเบิ่งแสงเหนือจ้ะ คอยติดตามกันเด้อ เดี๋ยวพัดจะเอาภาพสวยๆมาผะมาฝาก ถ้าถ้าเจอแล้วจ้ะ ถ้ามี ถ้าอากาศมันปลอดโปร่งก็จะเห็นเนาะ พัดจะขึ้นไปทางเหนือ ระยะขับรถ เอารถไปแล้วก็ไปกับหมู่นะจ้ะ ขับรถกันไป สิบสี่ชั่วโมงจ้ะ ถ้าขับรถ แต่ว่าพวกพัดจะไปพักกลางทางเนาะแซ่บเนาะอาสะอาหารอีสานนี่เฮ็ดง่ายจ้ะแซ่บหน่อไม้ที่พัดเอามาจากบ้านเบิดแต่โดนละจ้ะ ได้ซื้อหน่อไม้กระป๋องกินละตื่มความร้อนจ้ะ แซ่บเบิ้ล <laughs> แต่ฮ้อนคักพี่น้อง จักหน่อยอันหน้าฮ้อนก็สิได้ไปเก็บเห็ดอีกละจ้ะ อุ้ยฮ้อน ขออภัยจ้ะ อืม ลืมข่าวว่าตักใหม่พี่น้องฮ้อน เสียดายมันเป็นหน่อไม้กระป๋องจ้ะ มันจะ มันจืด มันเป็นหน่อไม้หวานเนาะ ผัดมักแบบหน่อไม้บ้านเฮาแหม ออกขมๆจักหน่อยนะ มีรสชาติแซ่บ อืม แซ่บจนคำสุดท้ายจ้ะ เบิดจ้ะแซ่บแต่ว่าเหลืออยู่ในหม้ออยู่ <laughs> จ้ะพัดกะขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามพัดใหม่แล้วก็เก่าคนใหม่คนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะเนาะพัดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็พัดกะ ขอบคุณที่คอยติดตามพัดเนาะจ้ะเนาะจังใดกะ พัดจะเฮ็ดคลิปออกมาให้ได้ดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พัดก็ขอตัวลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ